วันนี้ต้องถามก่อน เก้า เดือนที่ผ่านมาชินหรือยังคะกับการที่มีคนเรียกเราว่าบิ๊กทิน
ก็ชินแล้วฮะ
ชินแล้วนะคะ
ชินแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ เป็นเรื่องที่เราจะต้อง เพลินหรือว่าไป หลงไหลได้ปลื้มกับฉายานั้นเพียงแต่ว่าชินกับการไม่ไม่ตกใจเหมือนเมื่อก่อน
ค่ะ เก้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอยากจะให้รัฐมนตรีพูดถึงผลงานที่ที่ในส่วนที่เพื่อไทยประกาศนะคะ ในขณะเดียวกันเราก็ผลักดันในการพัฒนากองทัพค่ะ เชิญค่ะ
ก็กรอบใหญ่จริงๆที่เราประกาศไว้ก็คือ ทำกองทัพให้ทันสมัย แล้วก็สนองตอบ ความต้องการของสังคม คือสังคมก็อยากให้กองทัพทันสมัย เพราะฉะนั้นทันสมัยอะไรบ้างเราก็มาวางเอาไว้ สี่ห้าด้าน เรื่องของ ขนาดกองทัพ ซึ่งอันนี้ก็คิดว่าให้เหมาะสมอันนี้เราก็ทำไปเยอะนะมีการปรับโครงสร้างกองทัพ นะมีคณะทำงานได้ปรับมาแล้วเสนอเข้าไป สภากลาโหมแล้วด้วย เช่นว่า เอาแบบคนก่อน จำนวน นายพลที่คุยกันว่าเยอะๆเนี่ย ก็มีแผนลดลงชัดเจน ว่า เดิมเขาทำไว้ปีเจ็ดสิบก็จะลดลง เยอะ และเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้เราก็มีมาตรการเสริมกันไว้ก็คิดว่า ในปีเจ็ดสิบเราคงจะลดลงมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของหน่วยงานในโครงสร้าง ที่เทอะทะ ระยะสั้นเราก็มีระยะสั้นระยะยาว
ค่ะ
ระยะสั้นนี้เราปรับ มีทั้งการปิดอัตรา ก็คือบางหน่วยเนี่ยเกษียณไปแล้วยังไม่เปิดรับอีก
ค่ะ
คือปิดอัตราเลย มีทั้งควบรวม ก็คือบาง หน่วยงานที่ภารกิจใกล้เคียงก็มาด้วย แล้วก็ปิดหน่วยคือยุบหน่วย
ค่ะ
ปิดไปเลยก็มีไอ้อย่างนี้ก็เริ่มเริ่มเห็นผลแล้วเริ่มมีเพราะฉะนั้น เรื่องนี้จะปรากฏเริ่มปรากฏชัดขึ้นก็คือ งบประมาณ ในงบประมาณปีหกแปดที่เข้าสภาในเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
งบบุคลากรลดลง เริ่มเห็นงบบุคลากรเริ่มลดลง ครับอันนี้คือในเรื่องของการปรับโครงสร้างกองทัพแล้วแผนระยะยาวเราก็มีถัดจากปีเจ็ดสิบไป เราก็มีแผนชัดเจนว่ากองทัพเราจะลดลงทั้งหน่วยงานทั้งจำนวนบุคลากร ทีนี้ความทันสมัยด้านอื่นเช่นว่า ด้าน ภารกิจ ภารกิจเราก็ปรับชัดเจนว่าต่อไปนี้เนี่ย ภารกิจของกองทัพเนี่ย มันนอกเหนือจากรับผิดชอบเรื่องความมั่นคงเรื่องการซ้อมรบ นี้ ก็ออกมา ปฏิบัติภารกิจด้านพลเรือนมากขึ้นอาสนับสนุนรัฐบาลในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ เช่นมาทำทหารพัฒนาทหารจ้าง มาปลูกรอกถนนนวลตามบ่อน้ำเมืองไฟช่วย
ค่ะ
แล้วก็ นำเอาที่ดินของ ทหารที่ ไม่ได้ใช้เนี่ยออกมาเพื่อให้เกิดการ
ให้ประชาชนค่ะ
ทำมาหากินสนับสนุนด้านเศรษฐกิจก็ทำให้เกิด จี ดี พี เพิ่มขึ้น ภารกิจเหล่านี้คือทิศทางใหม่ คือเราปรับให้สอดคล้องกับ มุมมองใหม่ว่า ความมั่นคงที่ กองทัพต้องรับผิดชอบ มันไม่ใช่ความมั่นคงทางทหารอย่างเดียว
หนึ่ง
ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ
ด้วย
ด้านทรัพยากรมนุษย์ เรื่องยาเสพติดเรื่องภัยคุกคามอื่นๆ โดยเฉพาะแม้กระทั่งเรื่อง เทคโนโลยีเรื่อง call center เรื่องภัยจากไซเบอร์
ค่ะ
เหล่านี้ก็เป็นภารกิจเพราะฉะนั้นเรื่องภารกิจเราก็ปรับใหม่เยอะทิศทางของเรา ต่อไปนี้ก็จะเห็นทหารออกมาทำทำงานสนับสนุนงานพัฒนา เติมเติมให้กับหน่วยงานอื่นมากขึ้น ด้านเทคโนโลยีเนี่ยอันนี้ก็สำคัญ เราปรับกองทัพเราทันสมัยก็คือตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการบริหารสำนักงาน ก็จะต้องนำระบบ e-office ก็จะต้องนำระบบ การ ทำงานสั่งการที่ทันสมัยมากขึ้น เรื่องของยุทธการเรื่องของการรบเลย เรามีการยกระดับเรื่อง เทคโนโลยีตอนนี้เราตั้ง ศูนย์ไซเบอร์ ศูนย์บัญชาการไซเบอร์ทางทหาร ซึ่งเมื่อก่อนเป็น ระดับหน่วยงานเล็กๆอันนี้ก็ up ขึ้นมายกระดับขึ้นมา อันนี้ก็หมุนเวียนสับเปลี่ยนตำแหน่งคนมาลงที่นี่คือ กลาโหมที่เริ่ม บรรจุ ข้าราชการที่เป็นข้าราชการพลเรือนกลาโหมก็คือ ไม่ใช่ทหาร คนเหล่านี้ก็จะเข้ามาทำงานสายตรง สาย วิชาชีพของตัวเองโดยตรง ไม่จำเป็นต้องเป็นทหาร เพราะนั้นเช่นกองทัพไซเบอร์หรือศูนย์ไซเบอร์ทางทหารเนี่ยต่อไปนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นนักรบ ที่ ไม่ได้ใส่ชุดเขียว เป็นนักรบใส่แว่นตาหนาเตยเป็นเด็กนั่งอยู่หน้าห้องคอมพิวเตอร์เป็นเด็กรุ่นใหม่
เป็นเด็กรุ่นใหม่ก็มี ค่ะ
เราไอ้ไม่ต้องฝึกมันดาวเลยก็ได้เขามานั่งหน้าจอก็ อันนี้ก็คือหน่วยงานที่ตั้งใหม่แล้วชัดเจน แล้วก็เชื่อว่าจะพัฒนาไปสู่การเป็น กองทัพไซเบอร์หรือกองทัพ space ได้ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง การพัฒนาในบทบาทของการหารายได้เข้าประเทศ หรือช่วยเศรษฐกิจของรัฐ เรามี หน่วยชายแดนเรากองกำลังในชายแดนเจ็ดกองกำลัง กองกำลังที่รักษาชายแดน ปรับจากความมั่นคงอย่างเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจ สองชายแดน เช่นกับกัมพูชานี่เราตกลงร่วมกันโดยกรรมการระดับชายแดน ได้มีนโยบายร่วมกันคือชายแดนสันติสุข เป็นชายแดนที่ ทำมาค้าขายเป็นเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้น หลายชายแดนหลายจุด ด่านที่ทหารรับผิดชอบด่านความมั่นคงนี่ ทหารปรับให้เป็นด่านเศรษฐกิจ ได้ก็คือถ้าเรา สามารถจัดการเรื่องความมั่นคงให้ได้ระดับหนึ่งแล้วนี่ เราก็ให้ด่านนี้เป็นด่านเศรษฐกิจเลย ทำมาค้าขาย บางด่านถ้าเราเปิด ได้เราจัดการเรื่องความมั่นคงดีๆแล้วนี่เปิดให้เป็นเศรษฐกิจจะนำเงินเข้ามหาศาล แล้วเรื่องที่สำคัญที่ผมเปิดเป็นนโยบายไปแล้วแล้วก็เป็นรูปธรรมแล้วก็คือเรื่องของการส่งเสริมอุตสาหกรรม ป้องกันประเทศ ก็คือเมื่อก่อนกองทัพเรา ก็เป็นหน่วยใช้งบ ส่วนใหญ่รู้ทั่วไป ก็ใช้งบอย่างเดียว
ก็ถูกโจมตี
ซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์จ้างบุคลากรอะไร ก็ใช้งบเปลืองหน่อย ต่อไปนี้ผมว่าปรับผมให้นโยบายว่าปรับกองทัพเนี่ย พยายามจะเป็นหน่วยที่ ใช้เงินน้อยลงแล้วก็ อาจจะเป็นหน่วยที่นำเงินเข้าประเทศ แล้วก็มองไปที่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศก็พูดตรงๆก็คือ การค้าขายอาวุธยุทโธปกรณ์ เราซื้อเขาทุกปี เราทำไมไม่ผลิตแล้วขายบ้าง เผอิญมาเห็นเอกชนเราพร้อม
ค่ะ
เอกชนก็พร้อมมานาน มีศักยภาพอาวุธยุทโธปกรณ์เราก็มีคุณภาพ ผมก็เน้นไปตรงนี้ อัพขึ้นมาแล้วก็ เร็วๆนี้เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วก็
ค่ะเห็นไปทดลอง
ส่ง ส่งรถขายรถแรกรถยานเกราะล้อยางไปส่งอาวุธไป แล้วต่อไปก็กำลังมี ผมก็ทำตัวเป็นเซลแมน ผมไปตามที่ผมก็ขายของ
แข่งกับท่านนายกนะคะ
นะก็ท่านนายกก็ขายทั่วไป
ค่ะ
ผมก็ขายอาวุธ
ค่ะ
ท่านนายกขายสินค้าทั่วไปของท่านผมก็ขายอาวุธซึ่งก็ได้ผลนะ ตอนนี้มีหลายประเทศโดยเฉพาะแถบกลุ่มอาเซียนเรา ก็กำลังคุยกันอยู่หลังจากบรรลุถึงข้อตกลง อาจจะมีข่าวดีมากๆด้วยว่าเพื่อนบ้านกำลังจะสั่งซื้อ รถเกราะล้อยางวางยางละเป็นหลายพันคัน วงเงินเป็นหมื่นล้านนะ เพราะนั้นอันนี้คือส่วนหนึ่งซึ่งเป็นศักยภาพที่กองทัพทำได้ แล้วก็เริ่มแล้วเป็นรูปธรรมแล้ว ก็ขยาย ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าถ้าเราทำเรื่องนี้ทุ่มเทจริงจัง แล้วก็ ถูก ครบวงจร มันจะนำเม็ดเงินเข้ามาให้ประเทศ เยอะเลย
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเราก็ใช้ของเราเองก็ประหยัดส่วนสองก็ขายออก เหล่านี้นี่คือการพยายามที่ทำให้กองทัพทันสมัย เรื่องนโยบายอื่นๆเช่นว่า เรื่องที่ดินเมื่อกี้พูดไปแล้ว เราก็ตั้งเป้าไว้ชัดเจนปีนี้ว่าเป็นปีเฉลิมพระเกียรติเนี่ย ทหารจะเอาที่ให้ประชาชนใช้เนี่ยอย่างน้อยที่สุด เจ็ดหมื่นสองพัน ไร่ ซึ่งอันนี้ มันก็จะเกิดผลเป็น อิมแพค หลายทางเลย เรื่องแรกก็คือ เกิดมุมมองที่เปลี่ยน เกิดทัศนคติที่เปลี่ยนกับกองทัพ กองทัพต่อไปนี้เนี่ย ยินดีที่จะ support ประชาชนเต็มที่แม้แต่ที่ดินก็ให้ และอันต่อมาที่ดิน เจ็ดหมื่นสองพัน ไร่ สร้างกิจกรรมเศรษฐกิจได้มาก ช่วยคนยากคนจนคนไม่มีที่ดินได้ เรื่องของกำลังพลอีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของที่คุยไว้พูดไว้ก็คือ
ค่ะ
การปรับวิธีตรวจเลือกทหารกองเกิน หรือทหารเกณฑ์ที่รู้กันนะ จากเดิมเราเกณฑ์ทั้งหมดนะฮะผมมั่นใจว่า สามปีไม่เกินสามปี เชื่อว่าจะได้ทหารสมัครใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็จะเป็นการหยุดเกณฑ์ทหารโดยวิธีธรรมชาติ
ค่ะในขณะเดียวกันครอบครัวของทหารที่จะเข้ามาเกณฑ์กับเราด้วยความสมัครใจเขาก็ต้องมีความมั่นใจ ว่าข่าวคราวเรื่องของการใช้กำลังหรือว่าความไม่ถูกต้องก็ต้องมีคนปกป้องเขาตรงนี้ด้วยถูกไหมคะ
อันนี้ก็เป็นการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตอีกเยอะ ผมก็ให้นโยบายแล้วก็ติดตามไปตรวจสอบอย่างใกล้ชิดหลายเรื่องที่มันเป็นภาพจำที่ไม่ดี
ค่ะ
กับผู้ปกครอง มันเป็นปัจจัยเชิงลบต่อนโยบายนี้เช่น เรื่องการฝึกซ้อมที่เกินกว่าระเบียบ
ค่ะ
เรื่องการนำทหารไปใช้งาน เรื่องของการ รายได้ของทหาร
ค่ะ
มีการหักเงินทหาร อันนี้ไอ้เงี้ยผมย้ำเลยก็ เชื่อว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ เรื่องของการ สอบเรื่องการฝึกทหารที่นอกพี่นอกลู่ผมว่าจะจะน้อยลง
ค่ะ
เรื่องของ นำไปทหารไปใช้ที่บ้านก็จะน้อยลง อาจจะพวกเขาเงินทองเด็กควรได้เงินเดือนเท่าไหร่เงินเบี้ยเลี้ยงเท่าไหร่ ก็ปรับระบบจ่ายตรงเข้าบัญชีเด็ก
อืม
การจะไปหาเด็กก็จะไม่ง่ายแล้ว แล้วก็ให้ข้อมูลกับเด็กอีกทาง เรื่องของการจัดการศึกษาให้เด็ก ซึ่งวันนี้กำลังจะมีการประชุมคณะทำงานด้านการศึกษา พลทหาร จัดระบบรองรับให้เขา ฝึกไปด้วยเรียนไปด้วยก็จากทุกระดับจนถึงปริญญาเอกจริงๆวันนี้เนี่ยปัจจัยที่มันส่งเสริมให้นโยบายนี้สำเร็จก็คือ ตัวมหาลัยตัวสถานศึกษาเองก็ หาเด็กไปเรียนอยู่แล้ว
อืม
มันก็ง่ายขึ้นทางนั้นก็สร้างระบบเอื้ออำนวยที่ให้เราเข้าเรียนได้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นระบบ e-learning ไม่ว่าจะเป็นระบบเรียน แบบ block grant หรืออะไรก็แล้วแต่บล็อกเรียนบล็อกหลักสูตรเป็นบล็อก คราวนี้ เราก็มาจัดระบบเรานิด เด็กก็สามารถหลักสูตรการฝึก เราฝึกหกเดือนแรกหนักๆถัดจากนั้นเด็กก็เบา
ค่ะ
ก็เรียนได้แล้ว แล้วเด็กถ้าอยากเรียนสูงอย่างที่ว่าถ้าพูดไปแล้วคนจะไม่เชื่อว่าเรียนโทปริญญาเอกได้ ได้เพราะว่าเรียนทุกวันนี้เรียนระบบ เสาร์อาทิตย์ได้ถูกไหมเรียน e-learning ได้ไหม แล้วเด็กก็อยู่มีบ้านพัก มีข้าวกิน มีเงินเดือนใช้ แต่เวลาไม่พอมันยังไม่จบปริญญาเอก วันนี้ทหารไม่ปลดประจำการได้นะ สองปีไม่ต้องปลดขออยู่จนถึงอายุสามสิบปี ก็เรียนไปสิทำไมจะเรียนไม่จบถูกไหมแต่คนจะเรียนเพราะฉะนั้นไอ้เหล่านี้ที่ว่ามาทั้งหมดนี้ คือ ความ คืบหน้า ของนโยบาย ที่เราทำนะ มันก็ต้องคิดได้อย่างนั้นเนี่ย ท่านนายกท่านไม่ ไว้วางใจคือท่านเป็นห่วง กังวลจุดนี้มากท่านก็คงเปลี่ยนท่านอาจารย์อันที่สองท่านก็อาจจะอยากให้โอกาสต้องทำงานต่อเนื่องเพราะท่านคิดว่าจะดีไม่ดีอย่างไรเนี่ย คนมาเริ่มต้นใหม่ มันก็เสียเวลา ท่านอาจจะอยากให้ทำงานต่อเนื่อง หลายอย่างกำลังทำอยู่ อาจจะถ้าคนอื่นมาทำมันก็อาจจะสนุก ท่านก็อยากจะให้ทำงานต่อเนื่องคิดได้อย่างนั้น
และบรรยากาศในการทำงาน ระหว่างบิ๊กทินกับผบ.เหล่าทัพนี้ค่อนข้างออกมาเป็นโบสถ์มาโดยตลอดก็ยิ่งรู้สึกว่าตรงนี้แหละเหมาะแล้ว
ก็อาจจะใช่อันนี้ท่านข้างนอกมองถูกไหมแต่ว่าถ้าถามผมเองผมก็คิดว่า
ค่ะ
ก็ได้รับความร่วมมือดี ทำงานก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไร ก็อุปสรรคก็จะเป็นเรื่องที่ นอกเหนือจาก การให้ความร่วมมือไม่ความร่วมมือเป็นเรื่องของ งานที่มันยากของมัน อันนี้
ท่านคะการที่พลเรือนนะคะ
ผมคิดว่าห่างไกลนะ เพราะว่าเหตุผลหนึ่งที่ มีการรัฐประหาร ในอดีตเนี่ย กองทัพกับประชาชนค่อนข้างจะมีแกป ความไม่เข้าใจกัน กองทัพเองก็ไม่เข้าใจประชาชน เรื่องภาคประชาชนเรื่องความต้องการอะไร อย่าง ไม่ไม่เข้าใจลึกซึ้งนะ ส่วนประชาชนก็ไม่เข้าใจกองทัพ ว่าภารกิจความมั่นคงของกองทัพเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบอะไรที่มัน อธิบายได้อะไรที่เป็นอธิบายไม่ได้ ทีนี้พอมีผมมาอยู่ ผมคิดว่าหน้าที่ของผมที่จะทำให้ เกิด ห่างไกลจากรัฐบาลก็คือ ทำให้เกิดความเข้าใจกัน เป็นตัวเชื่อม ที่เกิดความไว้วางใจอย่างน้อยที่สุด ประชาชนเขาก็มีความเชื่อและอุ่นใจขึ้นว่า กองทัพเนี่ย เขาก็ได้ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองเขาก็ต้อนรับประชาชนต้อนรับพลเรือนที่จะมาบริหาร แล้วเขาก็มองว่ากองทัพให้เกียรติอะไรนะ ให้เกียรตินักการเมือง เพราะฉะนั้นไอ้ความทัศนคติเชิงลบที่มีเมื่อก่อนไม่มีพอไม่มีความร่วมมือก็เกิด เพราะฉะนั้นทหารก็เหมือนกัน ทหารเมื่อก่อนจะมองนักการเมืองอย่างนั้นมองประชาชนนิดพอ ผมเข้ามาอยู่ก็อาจจะทำให้ทหารเขาเข้าใจประชาชนมากขึ้น ความเข้าใจกันที่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดี มันเป็นเรื่องที่ลดความขัดแย้ง มันเป็นเรื่องลดความรุนแรงได้ทั้งหมด รวมทั้งรัฐประหาร เพราะฉะนั้นก็คง น่าจะดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน หากกว่าเมื่อก่อน
ค่ะ